เช้านี้แอมมี่ก็พามา ทักทายหนุ่มๆนะคะ ที่จะบินแล้วก็จะมีนะคะ สัมภาษณ์เลยอามี
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อสุทัศน์ครับ
ชื่ออะไรนะ
สุทัศน์ครับ
สุทัศน์นะ สุทัศน์มาจากจังหวัดอะไร
เชียงใหม่ครับ
ฮะ
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่นะอ๋อ
เชียงใหม่
หนุ่มเชียงใหม่คนนี้แหละคนนี้อย่างหล่อเลยคนนี้
ครับ
อันนี้ไปเจียจาง
วุฒิชัยครับ
วุฒิชัยชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
มาจาก ชื่อแจ็คครับมาจากโคราชครับ
จังหวัดอะไรนะจากโคราชโอเค
โคราชอันนี้ไปไทเกงนะค
ไทยเก่ง
ไท
ะ
ครับผม
เกง
สิทธิชัยครับ
ค่ะ จังหวัดอะไร
101ครับ
ร้อยเอ็ด
อันนี้หนุ่มไทเกงนะคะ
ไทเกงเหมือนกันนะคะ คนนี้
ครับ
รัชพล
เดชพลอยู่จังหวัดอะไรครับ
อุบลนะครับ
อุบลนะ
ครับผม
เดินเรื่องนานไหม
2 เดือนครับ
2 เดือนเนาะโอเค
ครับ
คนนี้แหละครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ทรงชัยครับ
ธงชัยมาจากจังหวัดไหน
อุบลเหมือนกันครับผม
อุบลเหมือนกันมาด้วยกันเหรอสองคนนี้โอเคคนนี้แหละครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับทักกันในครับ
ทัศนัยนะทัศนัยจากจังหวัดอะไร
อุดรครับ
อุดรนะชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ฮิตครับ
อ๋อ คนนี้ละครับ ชื่ออะไรครับ
อภิชาติครับผมอภิชาติอยู่
ชื่อเล่นครับ
ชื่อเล่นเลนครับผมอยู่จังหวัดอุดรครับผม
อุดรนะอุดรมีแต่ผู้บ่าวหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้ของเราไปโรงงานอะไรคะ
ไป เจอจังครับผม
เจอจากนะขอบคอมอยู่เขตเขาอยู่นะคะโรงงานค่อนข้างจะดีนะโอเค
ครับผม
อันนี้ค่ะทีมงานแอมมี่ค่ะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวจะส่งบินนะคะ บ๊ายบาย